Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Roblox อยู่กันในเกม Yandere Simulator นะคะ วันนี้เนี่ยพี่แตงกวาจะมาจัดระเบียบสังคมแก๊งบูลลี่กันค่ะ ก็ขอเข้าชมรมการแสดงก่อนนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยต้องพึ่งพาอุปกรณ์นิดนึงเพื่อความสะดวกนั่นเอง เอาล่ะ เรียบร้อย จอยไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาใส่หน้ากากถุงมือ แล้วก็หยิบไม้คทาเดินแบบชิลๆได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบของการเข้าชมรมการแสดงนั่นเองนะ ใครที่เล่นมานานก็รู้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามือใหม่อย่างพี่เนี่ยก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเลยนะคะ กำลังจะย้ายที่พักนะคะ แต่ระหว่างเนี้ยก็ใช้ไมค์ตัดเสียงรบกวนไปก่อนนะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยเสียงกบเขียดจิ้งหรีดอะไรต่อมีอะไรมันเยอะมากๆ มาค่ะ เราจะหยิบคทาของสาวน้อยเวทมนต์ไปเดินเฉิดฉายกันเลย โดยภารกิจนี้ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวสำหรับพี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปมองหาสมาชิกของแก๊งบูลลี่ เราจะจัดการแค่สี่คนเท่านั้น จะเหลือคนที่ชื่อโคโคโระซึ่งเดินป้วนเปี้ยนอยู่ชั้นสามเอาไว้ โอเค เจอเป้าหมายแล้วหนึ่งค่ะ ก็คือหัวหน้าแก๊งมูซึเมะนั่นเอง ให้นางกินขนมก่อนนะ นี่แบบใจดีนะเนี่ย เหมือนกับคล้ายนักโทษประหารนะคะ ให้เขาได้กินก่อน นี่แล้วก็น็อกเลย เสร็จชั้น แบบสวยๆ อ่า ก็ถือว่าเป็นการแบบล็อกด้านหลังนะคะ เพราะว่าพี่ยังไม่เคยทำเลย ทำแบบนี้ก็จะแบบไม่มีเสียงร้องนะ อุ๊ย ให้สภาเดินไปก่อน แล้วเราก็ตามเข้าไปน็อกนางแบบสวยๆค่ะ มามา ก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ โอเค ถือว่าสวยอยู่ แล้วเราก็จะไปจัดการนางที่อยู่ที่ดาดฟ้านะคะ แล้วเนี่ยก็มีคนเห็นซะแล้ว กำลังจะไปแจ้งตำรวจกัน ต้องทำเวลาหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการอีกคนนึงด้วยนะ ไม่รู้ว่าเดินอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนแล้วกัน คนนี้เนี่ยก็คือคนที่เราจะเว้นเอาไว้ซึ่งอยู่ชั้นสามนั่นเอง มันก็จะผิดแผนนิดหน่อยจ้า ตอนแรกกะว่าจะจัดการสาวบูลลี่บนดาดฟ้าต่อหน้าแม่สาวมืดมนโฮรุดะนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนนี้ต้องรีบทำเวลาแล้ว เพราะว่าตำรวจจะมาภายในห้านาที อยู่ไหนอยู่ไหน นี่เจอแล้ว อ่ะกินขนมก่อน ฉันแบบใจดีให้เธอนะเนี่ย เดี๋ยวเธอกินเสร็จเนี่ยขิดแน่นอน ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสืบ มาน็อก ด้านหลังสวยๆ โอเค ปิดจ็อบ เหลืออีกคนนึงค่ะ อยู่ไหนเนี่ย ด้านล่างแน่ๆเลย ฉันเจอเธอแล้วจ้ะ แถมตรงนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยวด้วยนะ แบบนี้ก็หวานสิ ในฐานะที่พวกเธอเนี่ยชอบบูลลี่คนอื่น ก็ต้องเจอแบบนี้แหละ โอ้โห ตะบันหน้าไปเลย เพราะว่าไหนๆก็เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้คทาไปทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำลายหลักฐาน เพราะว่าเราเนี่ยสวมถุงมือ ไม่มีรอยนิ้วมือติด แล้วแถมฉันเนี่ยก็ยังใส่หน้ากากเป็นการเซฟอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ ฉันนี่มันช่างชั่วช้าสุดๆ โอเค ตอนนี้คุณตำรวจมาแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้คลั่งแล้วนะ เนื่องจากแอบหัวเราะมา ก็ไม่พบหลักฐานอะไรนอกจากไม้คทาที่เปื้อนเลือด แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ รอดแบบใสๆ ยันจังหรืออายาโนะของเราเนี่ยก็แบบยิ้มกลิ่มเลย คุณตำรวจไปแล้ว แล้วเราเนี่ยก็เดินมองรุ่นพี่ด้วยสายตาอันมุ้งมิ้งกุ้งกิ้ง
No words can express
เอาล่ะ นี่ก็เป็น
the sense of loss we feel
งานของทั้งสี่ สาวนะคะ
as a result of this terrible
ซึ่งนางก็สู่ขิตไปหมดแล้ว
tragedy.
ก็ขอให้พวกเธอเนี่ยไปดีนะ ไปตามหาโคโคโระกัน อุ๊ย รุ่นพี่ไม่ได้ตั้งใจจะเดินมาใกล้นะเนี่ย อย่างกับพรหมลิขิต ไหนโคโคโระอยู่ไหนเนี่ย แบบยืนงงในดงคนหาไม่เจอ จำได้ว่านางเนี่ยจะไม่ได้แบบโกรกผมแล้ว อ่ะ คนนี้คนนี้ นี่ไง แล้วนางแอบหลอนด้วยนะ คือนางอะมายืนเหมือนแบบคุยกับโต๊ะเพื่อนที่สู่ขิต เออ แต่นางสวยค่ะ ดูสิ ใครชอบลุคนี้บ้าง คือพี่ชอบนะ พี่ว่าแบบนางดูสวยเลยอะ ดูดิ แต่นางหลอนมาก อย่างกับคอนเทนต์ช่องหลักพี่น่ะ เออ เหมือนคอนเทนต์คลิปสั้นผีๆอะ คือมาคุยกับเพื่อนโต๊ะที่แบบสู่ขิตล่วงลับไปแล้วนะ อืม โอเค ก็ถือว่าภารกิจนี้เนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับมือใหม่อย่างพี่นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ให้การ support และให้กำลังใจ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่องน้อยๆของพี่นะคะ จะได้ผ่านกฎสักที แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยค่ะวัยรุ่น